ไอซ์ อภิษฎาเผยชีวิตล่าสุดสามีไม่กลับไทยมาด้วย สืบเนื่องจากประเด็นร้อนแรงที่มีไอจีปริศนาออกมาโพสต์ว่า มีสามีคนเดียวกับไอซ์ อภิษฎา และถูกเปิดเผยว่าแฟนของไอซ์นั้นได้เล่นแอปหาคู่ทุกวัน แต่ยังว่าดาราสาวไม่ได้แคร์ใดๆ ทางด้านผู้จัดการของไอซ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกิดเรื่องนี้ว่า ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้และไอซ์อยู่ระหว่างเดินทางไปต่างประเทศกับสามี ล่าสุดสาวไอซ์ได้โพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมนับว่าเป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังเกิดเรื่องดังกล่าวพร้อมเช็คอินอยู่ที่สหรัฐอเมริกาท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับเข้ามาแสดงความเห็นชมความสวยของแม่จำนวนมาก บ้างก็เข้ามาให้กำลังใจ แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาแสดงความเห็นถึงประเด็นข้างต้นว่า ข่าวลืมทำไมมีแต่คนขุดผู้ชาย เห็นเขาเห็นเรา แต่ไม่อยากจะเห็นหวานใจเขา เพราะเขาปิดเรา เลยไม่เห็นเขาเลยฉันเห็นเงาในกระจกเป็นต้น และพิธีกรอารมณ์ดีปอมแปมนิติ ชัยชิตาธร หนึ่งในเพื่อนสนิทของไอซ์ อภิษฎาเครือคงคาที่กำลังตั้งท้อง 5 เดือนกับแฟนหนุ่มชาวฝรั่งเศสได้อัปเดตชีวิตของว่าที่คุณแม่ ให้ได้ฟังว่า ตอนนี้สามีไอซ์ยังไม่กลับมายอมรับว่าไอซ์มีความคิดมากตามประสาคุณแม่มือใหม่เพราะหลายคนก็จับจ้อง แล้วก็มีเบื้องหลังที่รู้กัน นี่ก็รู้สึกว่าถ้าวันไหนอยู่กับเพื่อนก็อยากจะให้มีเวลาที่ enjoy ที่สุด ตอนนี้ท้องไอซ์น่าจะประมาณ 5 เดือน มันก็กลมๆให้เห็นได้หลานสาวก็ดีหลานสาวจะเลี้ยงให้กากัน ถ้าเอามาให้เราเลี้ยงนะ ตอนแรกทายไว้เป็นผู้ชาย เพราะว่าคือช่วงนั้นพอดีคุณไอซ์เขาดูบูบู ลุยลุยแต่ผิดก็ไม่เป็นไร นางอยากได้ผู้หญิงนะ หรือนางไม่ได้คิดมากเท่าที่จำได้ เหมือนพูดว่า เป็นผู้หญิงก็ดี นางก็เป็นคนรักสวยรักงามอยู่แล้ว มาวันนี้ไอซ์ อภิษฎาอัปเดตชีวิตล่าสุด ดักคอคนสงสัยอยากถาม โดยเธอได้เคลื่อนไหวโพสต์คลิปสั้นๆ ลงอินสตาแกรมเป็นคลิปขณะที่นั่งอยู่บนเครื่องบินพร้อมแคปชั่นระบุว่ากลับละ เพื่อคนถามหาท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ หลุดโฟกัสทักความสวยบางส่วนก็บอกแม่กลับมานอนพักผ่อนนะแม่นะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ